ครับสวัสดีครับวงนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีก็ขอบคุณครับ ที่เชื่อใจวางใจโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ ครับ นี่ มาแล้วครับ ตัวน้อยที่ครูกงไม้เจ้ากุหลาบดำครับ นี่ครับกุหลาบดำครับนี่ครับ ดูครับ นี่ครับ เป็นริวเฟืองครับครูอ่างครับกี้นี่ ตัวนี้เป็นริวตันครับ นี่ริวตันเสียงโตครับ นี่คารมครับ ตัวนี้ต่อได้ฟังได้ครับกงสีน้ำเงินนี่ครับผ้าขาวนี่ครับ ตัวนี้เจ้าเพชรดำครับเพชรดำนี่ครับ นี่ครับเอาไว้เล่น ได้ฟังได้ต่อได้ครับ นี่ชอบตัวไหนก็โทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีจะได้จัดส่งครับ โอนจริงส่งจริงครับ ไม่ได้โม้ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ FC ได้ดูได้ชมครับ ราคาไม่แพงไงคุณคิดครับ โทรสอบถามได้ครับ นี่ครับ ชอบตัวไหนก็โทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ นี่ ริวครับริวเจ้าเพชรดำเรียกแล้วนี่ FC ได้ดูได้ชมครับนี่ครับ ถือไว้นะครับ นี่ครับถือไว้ครับ นี่ ริวตัน ตึก นี่เจ้าเพชรดำครับ นี่ตัวนี้เจ้ากุหลาบดำครับนี่ FC ได้ดูได้ชมครับ นี่ ดูฟาร์มเก่าครับนี่ สนใจอะไรก็โทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับจะได้จัดส่งครับ โอนจริงส่งจริง ไม่ได้โม้ครับ อย่าลืมกดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ นี่ครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คุณคิดครับ นี่โทรสอบถามได้ครับ นี่หรือจะเอาเจ้าริวตันนี่ก็ได้นี่กระดิกปีกอยู่เนี่ยปึ๊ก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 กึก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 นี่ ครับรีบโทรเลยครับ โทรก่อนปิดก่อน โทรก่อนได้ก่อน ครับ โทรก่อนส่งก่อนครับ สวัสดีครับ